อี พี ที่สามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาผู้ซื้อขอปรับราคาบ้านในสัญญาจะซื้อจะขายนะคะแบบนี้นะคะเกิดผลเสียอย่างไรเราทราบกันมาเบื้องต้นแล้วนะคะและทำไมเขาถึงขอปรับเราก็ทราบมาแล้วนะคะ อี พี ที่สามนี้ต่อค่ะในเรื่องของแนวทางการจัดการอย่างมืออาชีพนะคะข้อแรกในการจัดการนะคะเรื่องของความซื่อสัตย์และความโปร่งใสค่ะให้ยืนยันราคาที่ตกลงขายจริงนะคะเพื่อป้องกันปัญหาทางด้านกฎหมายในอนาคตนะคะในกรณีที่เราตัดสินใจแล้วนะว่าไม่อนุมัติไม่อนุญาตนั่นเองนะคะส่วนข้อที่สองค่ะให้คำแนะนำผู้ซื้อนะคะหากกู้ไม่พออาจจะเพิ่มเงินดาวนะคะหรือหาผู้กู้ร่วมในการปรับราคาสัญญานะคะถ้ากรณีหาผู้กู้ร่วมเนี่ยมันก็จะมีการปรับในยอดวงเงินกู้มากขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้ช่วยให้นะคะยอดวงเงินได้สูงขึ้นก็ทำให้ไม่ต้องการไม่ต้องปรับราคาก็ได้นะคะส่วนข้อที่สามค่ะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนายหน้ามืออาชีพหรือที่ปรึกษาทางด้านสินเชื่อต่างๆเพื่อหาทางออกที่ถูกต้องและลดความเสี่ยงนะคะส่วนข้อสุดท้ายค่ะเจรจาอย่างมีเงื่อนไขในกรณีที่ต้องปรับราคาที่ติดค้างไว้ที่ อี พี ที่สองนะคะว่าถ้ามันเสี่ยงนะคะในเรื่องของภาษีและค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นเราจะทำยังไงนะเจรจาเลยค่ะอย่างมีเงื่อนไขนะคะว่าต้องปรับราคาขึ้นมาเนี่ย ผู้ขายอะนะก็จะต้องคำนึงว่าในเรื่องของค่าโอนแล้วก็ภาษีนะคะค่าเอ่อในเรื่องของอากรต่างๆเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะใครจะเป็นผู้จ่ายล่ะในกรณีที่คุณนะคะขอเพิ่มเองนะคะคุณอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างตรงส่วนนั้นนะคะอันนี้คุยกันให้แน่นอนเลยมั่นเหมาะเลยนะคะว่าใครจะเป็นส่วนมีส่วนรับผิดชอบตรงนี้ดีกว่าไปเถียงกันหน้างานในวันโอนนะแล้วโอนไม่สำเร็จนะคะตกลงตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ